อ่ะและที่เห็นก็เป็นการพรีวิวสั้นๆครับก็ต้องบอกอย่างนี้ครับต้องรอการเปิดตัว แต่ราคาเนี่ยมีแย้มนิดนึงครับในรุ่นล่างสุดนะครับ จะเปิดตัว ที่ราคา 900,000 มีทอนแน่นอน ลองไปดูครับตัวท็อปไม่รู้เท่าไหร่ และนี่เป็นอีกหนึ่งเรือธงครับของรถจากค่าย Honda นั่นคือ Honda HR-V ครับผมและเร็วๆวันนี้กำลังจะเปิดตัวรุ่นใหม่นะครับ New Honda HR-V ครับแล้ววันนี้ครับอยู่กับผมวิษณุพรดวงแก้วหรือ Hard BoxzaRacing ครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่ารถรุ่นนี้มีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างครับไปดูครับ และที่เห็นอยู่นี่ก็คือ Honda HR-V ใหม่นะครับก็อย่างที่เห็นครับมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะโดยเฉพาะในรุ่น RS นะครับและที่เรายืนอยู่ก็คือรุ่น RS นั่นเอง ช่วงหน้าเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดนะครับโดยเฉพาะนี่ตัว front grille กระจังหน้า damper นะครับรวมถึงชุดไฟหน้าด้วยนะครับที่มีการเปลี่ยนแปลงและมีฟังก์ชันเพิ่มมากขึ้นนะครับ ลองดูครับนี่ ครับผมก็คร่าวๆก็ประมาณนี้ครับในส่วนด้านหน้าเพราะว่ารายละเอียดไม่ค่อยได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากเดี๋ยวไปต่อกันที่ด้านข้างกันครับว่ามีการเปลี่ยนอะไรกันอีกไปเรามาดูกันที่ด้านข้างของ New HR-V e:HEV คันนี้ครับต้องบอกอย่างนี้ครับด้านข้างเนี่ยไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงดีไซน์ยกเว้นการทำสีล้อใหม่ครับซึ่งล้อเนี่ยก็ยังเป็นลายเดิมเพียงแต่ว่าเขาทำสีทำรูปแบบใหม่แค่นั้นเองอย่างที่เห็นครับอันเดิมก็จะเป็นสีออกเทาๆเข้มๆนะครับแต่ครั้งนี้เป็นสีดำแล้วแล้วก็มีการ นี่ ขัดหน้าออกนั่นเองแต่เห็นไหมครับลวดลายเดิมขนาดเท่าเดิมครับซึ่งก็มีขนาดที่18นิ้วส่วนรุ่นล่างลงไปแล้วก็จะเป็นแค่17นิ้วนั่นเองนะครับ เดี๋ยวไปดูกันที่ด้านท้ายกันครับว่ารถรุ่นนี้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้างไป ทีนี้เราขยับมาดูกันที่ด้านหลังของ New HR-V e:HEV ครับและรุ่นนี้ก็เป็นรุ่น RS ที่เราพาไปดูตั้งแต่ด้านหน้าครับด้านหลังเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนที่สุดนั่นคือไฟท้ายครับที่เปลี่ยนเป็นแบบแนวยาวนะสำหรับรุ่นนี้นะครับ เป็นยังไงครับในรุ่นใหม่นี้ แล้วเดี๋ยวเราไปดูภายในกันครับว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรกันอีกไปดูกันครับและนี่คือส่วนภายในห้องโดยสารของ New HR-V e:HEV ใหม่ในรุ่น RS นะครับซึ่งต้องบอกอย่างนี้มีการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนที่สุดเลยนั่นก็คือตัว Center Panel ครับจากชุดก่อนนี้ครับก็จะเป็นแบบชุดเดียวครับมีการโค้งลงมานะฮะ แต่ว่าตรงนี้รุ่นนี้มีการทำที่วางของเป็น2ชั้นซึ่งอันเก่ามีแค่ชั้นเดียวเห็นไหมครับอันนี้มี1ชั้นชั้นล่างเป็น Wireless Charge นะครับรวมถึงตัวนี้ด้วยครับ ช่อง USB ซึ่งมีทั้งหมด 4 จุดนะครับ ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ด้านหน้าเนี่ยจะเป็น Type C 1 จุด แล้วก็ Type A 1 จุด ส่วนด้านหลังเป็น Type C ทั้งคู่นะครับ ก็ประมาณนี้ รวมถึงตรงนี้ด้วยครับ ตัวที่เป็นการตกแต่งด้วยสีแดงนะครับอะคริลิก แล้วก็เป็นการเดินด้ายสีแดงโดยเฉพาะในรุ่น RS นี่ลืมบอกไปครับ ตัวจอเขาบอกไม่ได้เป็นตู้ปลาแล้วนะ ก็เป็นแบบ นี่ลอยตัวขึ้นมา มันไม่มีตู้ปลาตรงนี้แล้ว นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งฟังก์ชันที่เขาเพิ่มมาภายในก็คือ เรื่องการแสดงผลของตัวรถที่เวลาเหยียบเบรกมันก็จะสว่างให้เห็นเหมือนของจริง รวมถึงไฟหน้าที่เวลาเปิดก็จะสว่างให้เห็นเหมือนของจริงด้วย และนี่ครับ เพิ่มความเร้าใจครับ RS พิมพ์ลงไปที่เบาะแล้วเรียบร้อย เดินด้ายสีแดงเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนนี่ หลังคาเป็นที่ถูกอกถูกใจของใครหลายคนในสภาวะที่ร้อนขนาดนี้นะครับของประเทศไทยก็ยังมี panoramic ด้วยนะนี่แต่ว่าเขาไม่ลืมให้ที่บังแดดมาครับ ก็ยกขึ้นไปติดหรือใครจะถอดแล้วก็ไปติดฟิล์มมืดๆก็ได้ครับเดี๋ยวไปดูครับด้านหลังเป็นยังไงไป โอเคครับ นี่คือพื้นที่ห้องโดยสารตอนหลัง ก็ยังเป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่นั่นคือตัวม่านที่เราต้องขึ้นไปประกอบปิดตรงหลังคาเองนะครับ ซึ่งรุ่นนี้ก็ยังมีให้อยู่นะครับ ไม่ต้องไปซื้อเพิ่ม แต่ว่าคนที่ไม่ใช้ก็ถอดออกนะฮะ ก็ผมว่าหลายคนก็เคยถอดแล้วแหละ แล้วก็ถอดเก็บไว้นี่มันมีทั้งสองฝั่งรวมถึงตัวนี้ด้วย ไฟอ่านหนังสือ ตัวนี้ก็ยังมีมาให้นะครับ ในส่วนพื้นที่ด้านหลัง ตัว อรรถประโยชน์ของตัว HRV ใหม่นี้นะครับ รูปแบบการปรับเบาะก็มีมาให้ถึง 3 รูปแบบนะครับ ปรับได้ 3 รูปแบบก็ลองดูครับ ใครที่ใช้งานก็ปรับเอาตามใจชอบนะครับ เบาะปรับแบบ 60-40 นั่นแหละเหมือนเดิมนะครับ ส่วนรายละเอียดรวมๆก็แทบไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับ เดี๋ยวเราไปพูดถึงเรื่องของสมรรถนะแล้วก็อีก 2 รุ่นย่อยกันนะครับ ว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างไปครับ ในเรื่องของสมรรถนะรุ่นใหม่นี้ครับก็ยังเป็นรูปแบบเดิมอยู่เป็นสเปคเดิมอยู่ทั้งหมดนะครับ กับแรงบิดที่ 253 นิวตันเมตรครับ แต่สิ่งที่เขานำเสนอคืออัตราความสิ้นเปลืองน้ำมัน 1 ถังวิ่งได้ 800 กิโลเมตรครับ กับอัตราสิ้นเปลือง 25 กิโลเมตรนิดๆต่อลิตรนะครับสำหรับ New HR-V e:HEV ทุกรุ่นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรุ่นอื่นกันครับว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างไปครับ โอเคครับ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับ นั่นคือรุ่น EL นะครับ ซึ่งต้องบอกว่ารุ่นนี้ได้รับความนิยมค่อนข้างสูงทีเดียวครับ ถ้าคิดเป็นรุ่นย่อยแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูครับว่ามีรายละเอียดที่เปลี่ยนไปจากตัวสเปคเก่ายังไงครับ แน่นอนว่าคือตัวกระจังหน้าก็มีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับ ลองดู ซึ่งแน่นอนว่าชุดไฟทั้งไฟหน้าและไฟท้ายนะครับ ก็ไม่ได้เปลี่ยนไปจากตัวเดิมนะครับ ก็ยังเป็นรูปแบบเดิมอยู่ แล้วก็แต่ที่แน่ๆครับข้างในเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงจากรุ่นเดิมแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเรารีบไปดูภายในกันเลยดีกว่าครับ เพราะภายนอกไม่ได้มีอะไรมากอ๋อลืมบอกไปครับ รุ่นนี้ก็ยังเป็นล้อ 17 นิ้วลายเดิมนะครับ เหมือนกับตัวที่แล้วนั่นเองไปดูภายในกันต่อเลยครับ อ่ะและนี่คือภายในของรุ่น EL นะครับ ซึ่งต้องบอกอย่างนี้ครับ ส่วนที่มีการเปลี่ยนแปลงไปไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ตามตั้งแต่รุ่นล่างสุดไปจนถึงรุ่น RS นั่นคือตัวจอนะครับที่มีความบางลงแล้วก็ไร้ตู้ปลาแล้วนั่นเอง แล้วก็ทุกรุ่นย่อยมาพร้อม Honda Sensing นะครับลืมบอกไปครับเมื่อสักครู่นี้เรื่องของชุดไฟหน้า รุ่นนี้กับรุ่น RS จะมีระบบที่ไม่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าตัว RS เนี่ยก็จะเป็นแบบว่าเป็นไฟออโต้นะครับ เปิดปิดอัตโนมัติ สูงต่ำอัตโนมัติ รวมถึงตอนที่เลี้ยวด้วยนะครับ ตัว RS เนี่ยก็จะมีไฟส่องไปก่อนเลยครับ เวลาเราเลี้ยวซ้ายไฟจะส่องไปทางซ้ายนำทางให้เรา แต่รุ่นนี้ยังเหมือนเดิมครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็ที่เห็นภายในชัดเจนที่สุดอย่างที่บอกไป ตอนแรกคือตัวที่เปลี่ยนมากที่สุดนั่นคือ Center Panel ที่มีเป็นการเล่นระดับ2 layer ครับ มีเก๊ะด้านบนแล้วก็ Wireless Charge นะครับ รองรับการชาร์จ Wireless แบบไร้สายแล้วก็ Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay นั่นเองนะครับ ก็ถ้าเป็นรุ่นรองลงมานะครับ ชัดเจนที่สุดเลยก็คือในส่วนของด้านบนหลังคา ซึ่งไม่ได้มีกระจกให้ก็เป็นทึบๆไปเป็นหลังคาแข็งเลยปกตินะครับ ลืมบอกไปครับ ตั้งแต่รุ่น i แล้วเครื่องยนต์เดิมนะครับ สเปคเดิมทุกอย่าง โหมดการขับ 3 โหมดเหมือนเดิมนะครับ ก็ปรับที่ตรงนี้ได้เหมือนเดิม ลองดูครับ อ่ะและที่เห็นก็เป็นการพรีวิวสั้นๆครับ ก็ต้องบอกอย่างนี้ครับ ต้องรอการเปิดตัว แต่ราคาเนี่ยมีแย้มนิดนึงครับ ในรุ่นล่างสุดนะครับ จะเปิดตัว ที่ราคา 900,000 มีทอนแน่นอนนะฮะเดี๋ยวลองไปดูครับ ตัวท็อปไม่รู้เท่าไหร่ โอเคครับ รถ New Honda HR-V e:HEV รุ่นใหม่ครับ ถ้าเป็นรุ่นล่างเนี่ยจะได้แค่สีแค่4สีนะครับ ส่วนรุ่นกลางหรือรุ่น EL เนี่ยก็จะเพิ่มมาเป็น 5 สีให้เลือก ส่วนรุ่น RS 6 สีให้เลือกครับอ่ะเดี๋ยวเราไปสรุปคร่าวๆกันครับว่ารถ New HR-V e:HEV รุ่นใหม่เนี่ยเป็นยังไงนะครับไปและนี่คือ New Honda HR-V e:HEV ครับที่จะเปิดตัวในเร็ววันนี้พร้อมกับราคาที่น่าสนใจทีเดียวต้องอุบไว้ก่อนครับเรื่องของราคาเดี๋ยวเรามาดูกันพร้อมกันทั่วประเทศนะครับว่าราคาจะดีแค่ไหนแต่ผมกระซิบบอกดีแน่นอนครับเพราะเขาตั้งใจจะขายรุ่นนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่น E EL รวมถึง RS ด้วยนะครับแล้วก็สิ่งที่เปลี่ยนไปก็อย่างที่เห็นที่เรานำเสนอไปนะครับประมาณนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางของ BoxzaRacing นะครับไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ YouTube TikTok Instagram นะครับรวมถึง Facebook ด้วยและนี่คือการพรีวิวสั้นๆรถ Honda New HR-V e:HEV ทั้งรุ่น E และรุ่น RS ครับดูครับ